ไปดูไปดู
เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ
แจ๋วดิ พร้อมจริงๆ
ไป
ตามไป ตามไปดู นี่สนามไหนเนี่ย นะ มาถ่ายสนามโอ้โหสนามอากาศดีมากครับวันนี้ ใกล้ไปวะเนี่ยไอ้เหี้ย ฮะ พร้อม พร้อมยัง
เดี๋ยวไม่มีลูกอย่าเพิ่ง
ยังเหรอ
ใส่ลูกก่อน
<laughs> อย่างเงี้ยแหละเหี้ย ไม่มีน้ำยาไงไม่มีลูกก็ที ฮะ น้ำยาไม่มี
นี่น้ำยาปีหน้า
ปีหน้าปีหน้าโครงการโครงการแสนล้าน <laughs> โครงการปีหน้า ต้องจัดจ้ะ
วันที่ผมทำนะครับ
ว่าเยอะอากาศดี
แค่
มา
เซฟอยู่
เซฟอยู่ พร้อม เริ่มยิง ดอทดอทอีกแล้วดอท เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเหี้ย ลูกติดไอ้เหี้ย ไม่คัดปอกเฉยเลย
วับ
คัด
หมด
ปืนสั้น ต่อเนื่อง
เป่าเลยนะ
เออเอาไอ้ ยิง หมด หมดหมดยัง ไอ้เหี้ยนี่มึงยิงอะไรเนี่ย
กูยิงมั่วไหม
ไอ้เหี้ยมึงไหว ไอ้สัส
ไปครับอ่าเดี๋ยวอ่าลอง
ไป ไม่เอาเลิกเลิกเลิกถ่าย
เฮ้ย เล่นมันมัน
พอแล้ว
ฝั่งไปทางซ้าย อ่า แหมโดนในต่อยเลยเว้ย
ฮะ
เพิ่งต่อยแล้ว <laughs>
ขึ้นบนแล้ว
เต็นท์ที่ยังไม่กลางอ่ะของหมวดไหนครับ เต็นท์ที่ยังไม่กลางเนี่ยหมวดหนึ่งหนึ่ง หมวดหนึ่งยิงปืนเสร็จหมดยังอ่ะ
แจ๋ว
หมวดหนึ่งนี่น่า
จะได้ลูก